น้ำก็สกปรกแดดแรงขนาดนี้จะให้หนูเดินไปเหรอคะ
ไม่อยากลงอยากจะแจ้งแก๊ปอยากจะรายงานอยากจะทำอะไรก็เชิญครับผม
คือ เห็นไหมเนี่ยพี่คะ
ฮัลโหลมึง ได้ยินปะ ว่างปะ
พี่หน่อยค่ะ
ได้ยินปะเนี่ยเออ ถึงแล้วครับคุณลูกค้า
ขึ้นไปจอดข้างบนได้ไหมคะ
คือผมไม่สะดวกครับเดี๋ยวต้องไปรับลูกค้าต่อครับ
น้ำเป็นแอ่งเลยนะพี่ขึ้นไปจอดให้หน่อยไม่ได้หรอ
คือไม่สะดวกจริงๆครับผม
แดดก็แรงพี่ก็เห็นอยู่ขึ้นไปจอดแป๊บเดียวแล้วก็ค่อยลงมาก็ได้
คือเดี๋ยวผมต้องไปรับลูกค้าต่อครับผมแล้วก็ผมก็มาส่งตามหมุดเลยด้วยครับ
คือว่าหนูเรียกพี่จากแอปไงหนูก็จ่ายตังค์ตามที่ตกลงกันไว้ขึ้นไปจอดแป๊บเดียว
คือลูกค้าต้องเข้าใจเราด้วยครับใจเขาใจเราเดี๋ยวครับผมเนี่ยคุณเรียกจากแอปก็จริงนะผมก็มาส่งตามหมุดแล้ว
คือเพิ่งอาบน้ำมาเสร็จๆใหม่ๆอ่ะพี่อากาศมันก็ร้อนค่ะแดดแรงขนาดนี้จะให้หนูเดินไปเหรอคะ นี่ใช่ไหมคะแก๊ปอ่ะนี่ใช่ไหม
คือพี่ ลูกค้าต้องเข้าใจด้วยดิครับผมใจเขาใจเราอะครับเชิญลงครับผม
แล้วพี่ไม่เข้าใจหนูเหรอคือมันร้อนอะค่ะพี่แล้วเนี่ยไม่เห็นเหรอคะแอ่งใหญ่ขนาดเนี้ยจะให้หนูเดินลงเหรอน้ำก็สกปรก รองเท้าหนูก็แพงนะคะมีตังค์จ่ายให้หนูไหมคะค่าเสียหายค่ะ
คุณลูกค้าก็ต้องเข้าใจแก๊ปด้วยนะครับผมเข้าใจเราด้วยครับผมผมก็มาส่งตามจุดไง คุณปักจุดไว้ตรงนี้ผมก็ส่งตรงนี้ไงแล้วเดี๋ยวผมต้องไปรับลูกค้าต่ออ่ะเออ
แค่ขึ้นไปข้างบนเอง
ไม่
แดดก็แรงเนี่ยพี่คือถ้าของหนูเสียหายถ้าเกิดว่าชุดเสียหายรองเท้าเสียหายจะให้ทำยังไงดูน้ำด้วยค่ะพี่แอ่งใหญ่ขนาดเนี้ย
ไม่ เขาแค่เดินข้ามไปนิดเดียวเองครับ
มันให้ข้ามตรงไหนแค่พี่ขึ้นไปข้างบนก็จบแล้ว
เชิญคุณลูกค้าลงครับ
ไม่ลงค่ะก็ถ้าไม่ขึ้นไปข้างบนก็ นั่งอยู่นี่แหละไม่ต้องลงหรอก
อัน
แค่ขึ้นไปอ่ะขึ้นไปแค่นิดเดียวอ่ะพี่
อันไม่ลงผมแจ้งตำรวจนะครับผม
จะแจ้งข้อหาอะไรคะ
ก็ทำให้ผมเสียเวลาครับเดี๋ยวผมต้องไปรับลูกค้าต่อครับผม
คือถ้าพี่จะแจ้งตำรวจก็แจ้งไปเลยเพราะนี่เดี๋ยวจะแจ้งรายงานแก๊ปให้ค่ะ โอเคไหม บินไหมคะแค่ขึ้นไปจอดข้างบนนะคะ
ฮะ
ก็คือตามหมุดแล้วไงก็ขึ้นไปจอดข้างบนไงพี่อากาศมันก็ร้อนเห็นไหมเนี่ย
ฮัลโหลมึง เฮ้ย ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินป่ะ
พี่คะ
ว่างป่ะ
พี่คะไปจอดให้หน่อยค่ะ
ไป ได้ยินป่ะเนี่ยเออไปกินเบียร์กับกูดีกว่าวันนี้ไป
พี่คะฟังก่อนค่ะ
เออเดี๋ยวกูไป คืออยากไม่อยากลงใช่ไหมครับไม่อยากลงอยากจะแจ้งแก๊ปอยากจะรายงานอยากจะทำอะไรก็เชิญครับผม
คือแค่ไปจอดข้างบนไม่ได้หรอ
ผมยกรถคันนี้ให้คุณเลยอะเชิญครับ
ไม่คือแค่พี่ไปส่งข้างบนไม่ได้หรอคะ จอด ไอ้บ้าเอ้ย แค่ไปจอดข้างบนก็ไม่ได้ ไม่ไปจอดก็ไม่ลงเว้ย วะ